ลูกชายทายาทเบิ้มพันล้านนะพี่บิ๊กนะครับ ลูกแม่มานี่นะครับ ครับผมวันนี้ อากาศดีๆตอนแรกครับมา เอาควายเข้าคอก <laughs> ครับวันนี้อากาศดีเนาะพี่น้อง ก็ นี่ครับควายเผือกสามตัว <laughs> นะครับก็ ว่าเผือกนะครับนี่เกียกตุ่มนะครับอันนี้แม่มานี นะครับบรรยากาศดีๆก็เลย ถ่ายวิดีโอไว้ดูเล่นดีกว่านะครับผู้ใดเลี้ยงควายเลี้ยงวัวกะ ช่วงนี้ก็หาหมองลามยากนะครับพี่น้องนี่ก็มาขอลามเพิ่น นะครับ อองขาแล้วนะครับ อ้วนครับตอนนี้ผสม อ่า เก่าจะเลื่อนไว้นะครับ น่าจะท้องรอบแล้วบ่ทันได้ตรวจท้องนะครับ แม่มานี่นะครับ แม่มานี่ อากาศดีครับวันนี้นะครับฝนก็บ่ตกปานใดอากาศเย็นๆมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเล่นนะครับ อันนี้คุณหลง คุณหลงพา มาหาหัวหาควายนะครับเลี้ยงควายคอยกัน นะครับ ครับผมแม่มานี่นี่นะครับก็สิบสูงประมาณร้อยสามสิบห้าได้แล้วครับ ออกลูกแรกก็จะประมาณสูงร้อยสามสิบสามนะครับ ตอนนี้น่าจะร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบหก เซนติเมตรแล้วนะครับ ครับตัวนี้ทรงลูกดีนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกเพิ่น ลูกเพิ่นสิงามบ่สาย บ้านเฮานี่แหละครับซื้อมาจากบ้านเมียดนะครับ เพิ่นกะ ทรงลูกดีนะครับเพราะผมผสมเบิ่มพันล้านไปก็ออกลูกมาดีอยู่แต่ว่าได้ตัวผู้ นะครับ แม่มณีนะครับ อันนี้พี่บิ๊กนะครับพี่บิ๊ก ลูกแม่มณีนี่แหละครับ นะครับตัวนี้สูงร้อยยี่สิบแล้วอายุประมาณเจ็ดเดือน เขาเจ็ดเดือนนะครับ ลูกชาย เบิ่มพันล้านนะครับเริ่มพันล้านนั่นก็ ขึ้นซื้อทั้งด้าน นะครับ ลำตัวใหญ่ดาก บักนาวตัดนะครับ กะตัวใหญ่สูงเกือบซ้ำพี่แล้ว นะครับ ครับนี่คือลูกเพิ่นนะครับนี่ ลูก ลูกชายทายาทเบิ่มพันล้านนะพี่บิ๊กนะครับ ลูกแม่มานี่นะครับตัวนี้เป็นควายเผือกนะครับ อ่าน้องเมฆลานะครับผสม อ่าแก้วฟ้าไว้นะครับ เพิ่นสิขึ้นบ่บุจังไดบุ ไปมาลูกไป นะครับผสมแก้วฟ้าไว้แล้วสูงประมาณร้อยสามสิบ กว่านะครับร้อยสามสิบแล้วล่ะ นะครับเพิ่นก็สิตัวน้อยเนี่ยนะครับเพิ่นเพิ่งเศร้าเจ็บตานะครับตาเพิ่น สังเกตว่าตาเพิ่นก็ อันนี้อยู่นะครับ ตัวใหญ่ นะครับเปหลังเปเรียบเสียบกินดีครับ เชื่องนะครับเชื่องที่สุดเลยนี่ อันนี้สูงร้อยยี่สิบอันนั้นสูงประมาณร้อยสามสิบครับ นะครับ นะครับแม่ เมฆขลานะครับผสมแก้วฟ้าได้ผ่านสามรอบไปแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าท้องบ่นะครับ อันนี้ก็มีอยู่สามตัวครับนะครับของเทพมงคลฟาร์ม สายพัฒนานะครับอาจจะใช้เวลาโดนแน่เขาก็ ค่อยๆเลี้ยงไปเนาะพี่น้องนะครับผู้ใดสิ กำลังเริ่มต้นเลี้ยงก็ ก็เลี้ยงได้นะครับมันก็เป็น อาชีพเสริมจะเอาเวลาว่างนะครับเขาก็สิ มีเวลาในการ เกี่ยวหญ้าให้มันนะครับดูแลเขา นะครับแต่ว่าก็บ่เป็นเรื่องง่ายนะครับแต่ก็บ่ยากนะครับ บ่ยากบ่ง่ายนะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ต้องรู้จักใจเพิ่นนะครับ ผมก็เพิ่งเลี้ยงในปีที่สองนะครับได้ลูกตัวนึงนี่แหละ นะครับปีต่อไปก็สิอยากผสมให้มันติดงามๆนะครับพี่น้อง ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เทพมงคลฟาร์มมาถ่ายบรรยากาศตอนแรกนะครับ ให้เบิ่งกันนะครับ ถ้ามีคลิปใดที่มันดีบ่ดีอยากให้ไปเฮ็ดอิหยังก็แจ้งมาได้นะครับผมก็ ค่อยๆถ่ายคลิปไปนะครับวันว่างแล้วก็ถ่ายเนาะ นี่ครับเลี้ยมยาดีนะครับ ค่ำๆก็พันบ่ ผ้าเข่าบ่ หอกกับบ่ไปนะครับก็สีเลี่ยมอยังสีละ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับเทพมงคลฟาร์มสวัสดีครับ ไปไปไป ไปไป ไปลูกไป ไป